ครับ ตอนนี้เวลา 21.39 น.นะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบ การ ต่อแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตที่มีปัญหา Active Balance ระเบิดนะฮะ แล้วก็แบตบวมหลังจากที่ไปทำการฟื้นฟูแบต แล้วก็ขนานแบตเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาต่อนะฮะ โดยใช้ Active Balance ตัวใหม่นะฮะ 5 แอมป์นะครับ แล้วก็ตัว BMS นี่ต่ออนุกรมเพิ่มกระแสนะฮะ เพราะว่าลูกนี้ แต่ละเซลล์เนี่ยเป็นลิเธียมฟอสเฟต ของชิโน นะฮะ ชิโนโพลี 200 แอมป์นะฮะต่อลูกนะครับ 200 แอมป์เอาต่อลูก ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะฟื้นฟูได้ไหม ทีนี้ระบบของเครื่อง รถแวนแคมปิ้งเนี่ยนะฮะเขาจะต่อ ระบบคล้ายๆเรียกว่าระบบไฮบริดนะฮะ ก็คือเวลาในวันที่ไม่มี แสงแดดนะฮะ ในระหว่างที่เรากำลังเดินทางนั้น ก็สามารถ ในห้องนี้ในห้องผู้โดยสารนี่ก็สามารถใช้แบตเตอรี่จากรถยนต์ได้นะครับ นี่คือแบตเตอรี่จากรถยนต์นะฮะ ตอนนี้เรายังไม่เปิดอะไรทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ตัวเบรกเกอร์ของตัวที่จะจากแบตเตอรี่นะฮะ จากแบตเตอรี่เส้นนี้นะฮะ จากแบตเตอรี่เส้นนี้นะครับ เนี่ยเส้นลงไปเนี่ยเข้ามาที่ converter ตัวนี้นะฮะ converter ยังไม่เปิด เดี๋ยวจะมาดูค่าเริ่มต้นมันเลยนะฮะว่า วิธีการใช้งานจะเป็นอย่างไร และจะสรุปไว้นะครับ จะสรุปเป็นคลิปเก็บไว้นะฮะ อ่ะนี่นะฮะ ตอนนี้เราก็ลองเปิดยกเบรกเกอร์ขึ้นดูนะฮะ ตอนนี้ไฟที่แสดงสถานะขึ้นมาทั้งหมดนี้เป็นไฟจากแบตเตอรี่นะฮะ เพราะแบตเตอรี่เนี่ยไปทำการวัดก่อนหน้านั้นแล้วเผอิญว่าทำคนเดียวนะฮะ ก็เลยไม่สามารถถ่ายคลิปให้ดูได้เพราะว่าแบตเตอรี่มันอยู่ใต้เบาะนะฮะ มือหนึ่งต้องง้างเบาะไว้แล้วก็วัดก็คือได้แล้วนะฮะ 12.7 นี่แหละ นี่นะฮะ นี่คือมิเตอร์ตัวนี้นะฮะ ก็อ่านเป็นค่าของตอนนี้เป็นค่าจากแบตเตอรี่นะฮะ ทีนี้ เราจะใช้งานได้ไหม สมมุติว่าเราจะใช้งานในระหว่างที่สมมุติตอนนี้เนี่ยคือไม่มีแสงเลย ฟ้ามืดไม่มีแสงเลย แล้วเราอยู่ในระหว่างเดินทาง ซึ่งมันเป็นเวลากลางวัน ฝนตกอย่างเงี้ย เราสามารถใช้แบตเตอรี่ได้นะฮะ โดยการ ไม่ต้องยกเบรกเกอร์ตัวนี้ขึ้นก็ได้นะฮะ ไม่ต้องยกเพราะว่าเราถนอมแบตไว้ก่อน หรือจะยกเพื่อจะให้มันใช้แบตแล้วก็แบตเตอรี่ควบคู่กันไปก็ได้ แต่เมื่อยกเบรกเกอร์ขึ้นปุ๊บเขาก็จะตัดระบบมาเป็นระบบจากจ่ายไฟจากแบตเตอรี่ ของระบบโซล่านี้เลยนะฮะ เพราะฉะนั้นจะลองไม่ยกเบรกเกอร์ดูนะฮะ แล้วลองเปิดตัวนี้ดูนะฮะ เปิดอินเวอร์เตอร์ดูนะฮะเห็นไหมฮะ อินเวอร์เตอร์ก็ทำงาน ตอนนี้แอร์เปิดติดแล้วนะฮะนะฮะ เห็นไหมเปิดแอร์นะครับ เปิดแอร์นะครับนี่นะ23 องศานะครับนะมาแล้วความเย็นมาละ เนี่ยนะฮะเห็นไหมฮะเนี่ยตอนนี้เนี่ยถ้าไม่เปิดนะฮะเนี่ยมันตัดแล้วนะฮะมันหมดละถ้าเราไม่สตาร์ทรถนะฮะ นะฮะ เห็นไหมฮะเรียบร้อยเลย นะครับไม่สตาร์ทรถนี่เรียบร้อยเลยเดี๋ยวต้องลองสตาร์ทรถดูนะครับนะ เพราะว่ามันกินแบตเร็วมากตอนช่วงที่แอร์กระชากนะครับนะ ครับตอนนี้มาต่อกันตอนนี้เปิดสตาร์ทรถแล้วนะฮะสตาร์ทรถยนต์แล้วนะครับแล้วก็เมื่อกี้ยังสับเบรกเกอร์ลงก็ตกใจเพราะว่ามัน ตัดหมดเลยนะฮะดูดแบต จากรถยนต์หมดเลยร้องจนตัดเลยล่ะ นะฮะนี่ยกขึ้นนะฮะ มาแล้วแบตรถยนต์มาแล้วตอนนี้เราสตาร์ทรถไปอยู่นะฮะ ไม่มีไฟจากแบตเตอรี่นี้เข้าไปในอินเวอร์เตอร์นะฮะอย่างนะครับเดี๋ยวจะลองเปิดดูนะครับทีนี้ตอนนี้จะเปิดอินเวอร์เตอร์ดูนะครับ ดู ที่หน้าปัดมันนะฮะ1 2 3อันนี้ไฟที่ตรงนี้เท่านี้นะฮะ อยู่ที่ตรงนี้เท่านี้ แล้วแอร์ก็เปิดติดแล้วนะครับนะ นี่คือการใช้ไฟจากรถยนต์แบตเตอรี่รถยนต์นะครับในระหว่างเดินทางในวันที่ไม่มีแสง แผงโซล่าไม่สามารถ ส่งจ่ายพลังงานเข้ามาชาร์จแบตและก็ทำงานระหว่างชาร์จไปด้วยได้นะครับ เพราะตอนนี้เวลา 21.40 น 45 น แล้วนะครับตอนนี้ 45 น แล้วนะ เห็นไหมฮะแล้วก็ดูสถานะไฟที่ตรงชุด control charger จะติดดวงเดียวที่แบตเตอรี่สัญลักษณ์แบตเตอรี่ แบตเตอรี่นี้ให้มองว่าเป็นแบตเตอรี่รถยนต์นะครับนะไม่ใช่แบตเตอรี่ของ ชุด ฟอสเฟตตัวนี้นะไม่ใช่ลิเธียมฟอสเฟตแบตเตอรี่ของชุดระบบโซลาร์เซลล์เขาเพราะว่าตัวนี้เรายังไม่ยกเบรกเกอร์ขึ้นนะฮะยังลงอยู่นะครับเนี่ยนี่คือแบตเตอรี่รถยนต์เข้าเพื่อจะออกมาใช้ที่อินเวอร์เตอร์ตรงนู้นนะฮะนะ เห็นไหม นี่คือระบบที่เขา ติดตั้งมาสำรองใช้งาน ในระหว่างที่เรากำลังเดินทางในวันที่มันไม่มีแสงนะฮะ หรือในช่วง ฉุกเฉินที่ว่าแบตเตอรี่เราหมดยามค่ำคืนพอดีนะฮะก็โอเค ก็สามารถใช้งานได้แต่ต้องสตาร์ทรถแล้วขับไปด้วยได้นะฮะ หรือต้องสตาร์ทรถทิ้งไว้นะครับนะ เป็นการลักษณะ ชั่วคราวเฉพาะหน้าอะไรอย่างนี้นะฮะหรือระหว่างการเดินทางก็สามารถเปิดใช้งานได้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะเจอแสงแดดแล้วก็ให้เขาทำการชาร์จแต่ว่าถ้าแบตเราชาร์จเต็มไว้อยู่แล้วเราก็สามารถเปิดได้เลยนะครับนะยกเบรกเกอร์ขึ้นก็ให้เขาทำงานกับระบบของแบตเตอรี่ลิเธียมตัวนี้ได้เลยนะครับนะ แล้วก็ตัว BMS นี่เขาต่ออนุกรมกันนะครับ ไอ้ต่อขนานกันนะครับเพิ่มกระแสนะฮะเพราะว่าลูกนี้มันเป็น เซลล์แต่ละเซลล์นี่จะ200 แอมป์อาวนะฮะ 3.2 โวลต์ 200 แอมป์อาวร์ต่อเป็นระบบ 4S นะครับ 12 โวลต์นะ เดี๋ยวทีนี้เรามาดู ทีนี้ถ้าเราเปิดยกเบรกเกอร์ตัวนี้ขึ้นยกเบรกเกอร์เพื่อให้ใช้ไฟจากแบตเตอรี่ของ ลิเธียมฟอสเฟตเข้าไปทำงาน ระบบ ก็จะตัดออกจากแบตเตอรี่รถยนต์ทันทีนะฮะเดี๋ยวดูที่มิเตอร์ไว้นะฮะดูที่มิเตอร์ไว้ 1 2 3ตอนนี้ 13.2 โวลต์นี่เป็นของ แบตเตอรี่ จากตัว ลิเธียมฟอสเฟตแล้วนะฮะตัวนี้แล้วนะครับเพราะว่าเราจ่ายแบตเตอรี่ไปแล้วยกเบรกเกอร์ขึ้นแล้วนะครับรถยนต์ก็ยังวิ่งไปได้เรื่อยๆ เดี๋ยวลองดูลองสับเบรกเกอร์ตัวนี้ลงดูนะครับตัดเบรกเกอร์ของ รถยนต์ออกตั้งตอนนี้ใช้ ตอนนี้ก็คือใช้แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตล้วนๆเลยนะครับ เห็นไหมฮะดูนะฮะดูค่ามันนะครับตรงนี้นะฮะ แบตก็อ่อนลงแล้วนะครับเหลือ 68% นะครับถึงเวลาจะต้องชาร์จแล้วนะครับนะใกล้เวลาจะชาร์จแล้วตัวนี้ตั้ง ต่ำตัดที่ 11.9 นะครับนะ โอเคนะครับนะ นี่คือวิธีการใช้งานหลังจากที่เรา เจอปัญหาเรื่องแบตแล้วนะครับว่า แบตมีปัญหาเพราะว่าเราใช้ไฟเกินนะฮะแล้วจนกระทั่ง Active Balance ไหม้ระเบิดไปมีปัญหาตรงนี้นะครับด้วยความที่ไม่เข้าใจในระบบที่เขาต่อมาเพราะว่าตัวนี้เราซื้อระบบของเขามานะฮะ ก็เลยไม่เข้าใจพอดีมีเพื่อนเขาให้มาดูก็เลย ได้มานั่งวิเคราะห์ให้นะครับนะก็ว่า อย่างนี้ก็คือ สามารถใช้งานได้แต่ว่าจะใช้ยังไงให้มันถูกต้อง กับระบบที่เขาวางไว้นะครับตรงนี้ก็คือตอนนี้ ปิดแอร์แล้วนะครับเป็นแบตจากแบตเตอรี่ ลิเธียมฟอสเฟตนะฮะ นะครับ เพราะว่าเราสับเบรกเกอร์ตัวนี้ลงแล้วเบรกเกอร์ตัวนี้เป็นของแบตเตอรี่รถยนต์ นะครับ ยกขึ้นดูซิ หน้าปัดเปลี่ยนไหม โอเคตอนนี้ก็ยังเป็นชุดของแบตเตอรี่ ลิเธียมฟอสเฟตอยู่นะครับ นะฮะทีนี้ถ้าเกิดในวันที่มีแสงแดดดีๆเราไม่จำเป็นต้องใช้แบตเตอรี่อันนี้ก็ได้นะครับก็สับลงทิ้งไว้เลยนะครับนะ อันนี้คือแผงนะครับนะอันนี้คือไฟบ้านที่เราจะต่อจากภายนอกรถยนต์เข้ามาเป็นไฟบ้านใช้งานแบบเราไปจอดหน้าบ้านแล้วก็เสียบไฟบ้านเข้ามาก็ได้อย่างนี้ก็ได้นะครับนะ นี่นะฮะ พอดีทำกลางคืนทำคนเดียวนะครับ ตอนนี้ก็หน้าปัดก็อ่านได้ค่าเท่านี้เพราะว่าไม่มีโหลดไม่ได้เปิดโหลดทิ้งไว้นะครับนะแล้วก็ปิด สับเบรกเกอร์ สับเบรกเกอร์ขึ้น เป็นแบตเตอรี่ของ อันนี้เป็นของลิเธียมฟอสเฟต นะ แต่อินเวอร์เตอร์ยังเปิดอยู่แต่ไม่ได้เปิดโหลดแอร์ไว้นะครับ โอเคครับ ก็คงทำความเข้าใจกับระบบนี้แค่นี้นะครับนะ ก็คงจะจบละ น่าจะเข้าใจระบบการใช้งานแล้ว แล้วก็ทดสอบ การชาร์จแบตพรุ่งนี้ถ้ามีแดดก็จะทำการชาร์จแบตด้วยแผงโซล่าดูนะฮะ ดูว่า จะเข้าเต็มที่เท่าไหร่ ตัวนี้ก็ตั้งต่ำไว้ที่ 11.9 ตั้ง สูงตัดอยู่ที่ 14.4 นะครับ เดี๋ยวจะตั้งให้มันต่ำลงนิดนึงก็เป็น 14.3 ให้เขาตัดก่อนตัว BMS นะฮะ แต่ทีนี้เราไม่รู้ BMS เพราะตัวนี้เราซื้อระบบมาแล้วก็มันเป็นอย่างนี้เราไม่สามารถรู้เลยว่ามันเท่าไหร่ ค่ามันปกติเท่าไหร่ ยังไม่ได้ทำการทดสอบว่ามันตัดที่เท่าไหร่นะฮะ แต่เราก็ตัดต่ำตัดสูงไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย ต่ำกว่า 15 นะฮะ ก็เอาสักค่า 14.4 โดยปกติก็เราก็ตั้งควรตั้งที่สัก 14.2 ก็ได้ ให้มันตัดก่อน ก่อนที่ BMS มันจะตัดแล้วเราจะต้องเสียเวลามารีเซ็ตมันนะฮะ โอเคครับ แค่นี้นะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับ เพื่อนๆที่ตามดูนะครับ ส่วนรายละเอียดในการ balance เซลล์แล้วก็ repair เซลล์แต่ละเซลล์ทำยังไง เดี๋ยวพอดีผมอัดคลิปไว้แล้วแต่ไม่รู้เก็บไว้ที่ไหนนะฮะ เดี๋ยวหาให้แล้วก็จะลงให้เพื่อนๆดูทีหลังนะครับนะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ ยกเบรกเกอร์ของตัวอันนี้ขึ้นอีกนิดนึงแถมนะฮะแถมยกเบรกเกอร์ขึ้น จะสลับแล้วก็จะตัดเบรกเกอร์ของตัว แบตออกนะฮะ ดูทีนี้ดู ที่ว่าทีนี้เขาจะเปลี่ยนแล้วนะครับ เปลี่ยนละตอนนี้เป็นมาเป็นที่ ของแบตเตอรี่รถยนต์หรือยัง นะฮะ อ๋ออินเวอร์เตอร์ปิดก่อน ปิด อินเวอร์เตอร์แล้วนะครับ ตอนนี้ค่าที่อ่านได้อยู่ที่ 14.1 นะฮะนะ รถสตาร์ทอยู่ 14.0 โวลต์นะฮะไม่มีการจ่ายกระแสไฟใดๆทั้งสิ้นนะฮะอยู่ที่ 18.85 กิโลวัตต์อาวนะฮะ ตอนนี้แบตเตอรี่เต็ม 13.9 นะครับ นี่คือไฟจาก แบตเตอรี่รถยนต์ที่กำลังสตาร์ทอยู่นะฮะ ตอนนี้เราไม่ใช้งานนะครับก็ปิดไปก็ได้นะครับนะ โอเคครับ